นี้ครับขณะนี้ก็มีทางเลือกอยู่2ทางนะครับของรัฐสภา
ครับ
ทางเลือกแรกคือก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะครับกระบวนการเริ่มต้นใหม่ครับมาร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา291ใหม่โดยเอาการทำประชามติเนี่ยมาเริ่มต้นก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าประชาชนเห็นด้วยถึงค่อยเริ่มต้นกระบวนการ
แก้ไข291ครับ
นะครับ
ค่ะ
หรืออันที่2ครับก็ มาแก้ไขเพิ่มเติมเป็น รายมาตราไป
เป็นรายมาตราเลย
ค่ะ
ซึ่งผมเรียนว่าปี
ครับ
2538เนี่ยเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่มีการแก้เรียงมาตราก็จริงแต่แก้ทีเป็นร้อยมาตราเลยร้อยกว่ามาตรา
ครับ
ค่ะ
นะครับในปี25รัฐธรรมนูญ2534เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีการแก้ในปี 2538ร้อยกว่ามาตราทีเดียวเลย
ตอนนั้นอายุ18ปีก็เป็นหนึ่งในประเด็นนั้นด้วย
ใช่ครับในตอนนั้นนะครับก็เป็นไปข้อซึ่งเป็นไปได้ก็เป็นทางเลือกของสภานะครับส่วนประเด็นที่3เนี่ยตกลงว่าไม่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยว่าไม่เป็นการล้มล้าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ระบอบการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับระบอบ
นั่นก็หมายถึงว่าไม่ขัด
ค่ะเพราะว่าตัว
ประชาธิปไตย
รัฐธรรมนูญมาตรา 68
บทบัญญัติยังไม่ได้ร่างขึ้นมา
ยังไม่ได้
ครับ
เลย
เกิดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ในร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา291เนี่ยนะครับทับ11
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับก็เขียนชัดเจนว่า ร่างแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของสสรเนี่ยนะครับจะไปเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ครับ
นะครับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็มีตรงนี้ป้องกันเอาไว้แล้วท่านจึงบอ
ค่ะ
ครับ
กว่างั้นเนี่ยจึงไม่เป็นการล้มล้างทีนี้สรุปคือว่า
ค่ะ
ได้ไปคนละครึ่งนะ
ค่ะแล้วประเด็น
ครับ
ครับทั้งฝ่ายพูดทั้ง
สุดท้ายที่เราพูดกันยุบพรรคไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
ก็ผมบอกแล้วถ้าเกิดข้อ
ครับ
ค่ะ
3ไม่มีข้อ4ก็ไม่มี
ไม่ต้องมีค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็คือได้ไปคนละครึ่งนั่นหมายถึงว่าทั้งฝ่าย ผู้ถูกร้อง
ครับ
นะครับก็ไม่ล้มล้าง
ครับ
ระบอบการปกครองส่วนฝ่ายผู้ร้องที่ต้องการจะบอกว่าที่แก้ไข291เนี่ยทั้งร่างหลายฉบับทำไม่ได้ก็ได้
ครับ
คือเรียกว่ามันเป็นคำวินิจฉัยที่
ครับ
มี2อย่างอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับอันที่1คือ291นะครับในขณะนี้ที่ทำอยู่ที่ไปแก้ไขให้มีสสรเนี่ย
ค่ะ
ทำต่อไม่ได้ นะครับต้องมีการทำประชามติก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือกลับไปร่างไปแก้ไขเป็นรายมาตราแต่ที่ทำอยู่เนี่ยทำต่อไม่ได้แต่ว่าพร้อมๆกันนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำนวนก็ไม่ได้บอกว่าที่ทำอยู่นี้เป็นการล้มล้างระบอบการปกครอง
ครับ
ค่ะคือเราดูจาก
นะครับ
ผล
ฝั่งผู้ถูกร้อง
ก็เรียกเป็นแนวทางที่เรียกว่ากลางๆนะครับ
ค่ะก็เป็นแนวทางที่รักษาบรรยากาศบ้านเมืองที่สุดแล้วนะคะคือเราฟังข้อมูลจากฝั่งผู้ถูกร้องเมื่อสักครู่นี้ก็ดูจะน้อมรับแต่ว่าอาจจะด้วยความเพิ่งออกจากห้องพิจารณามาเพราะนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาศึกษาข้อกฎหมายแล้วก็วางแนวทางการปฏิบัติก่อนว่าตกลงจะเอาแนวทางไหนจะตั้งสสรและทำประชามติหรือจะแก้เป็นรายมาตราทีนี้เราไปดูในส่วนของบรรยากาศที่ศาลรัฐธรรมนูญกันต่อเลยนะคะ
ครับ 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 ตอนนี้ก็เป็นนายวิรัต
ค่ะ
เรา
กัลยาศิรินะครับจากประชาธิปัตย์ในฐานะผู้ร้องครับ
อ่านเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญแล้วนะครับเราเชื่อว่าประชาชนมีสิทธิ์ ในฐานะเป็นผู้ปกป้องเป็นผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญซึ่งศาลเห็นด้วยนะครับศาลเห็นด้วย เต็มร้อยนะครับ และศาลเห็นว่า พี่น้องประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญ รัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลเนี่ยเป็นเพียงผู้ใช้รัฐธรรมนูญ เมื่อเป็นผู้ใช้เนี่ยนะครับรัฐสภาไม่มีอำนาจยกตัวขึ้นไปเป็นผู้สถาปนาหรือเป็นผู้จัดร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ รัฐสภาโดยตัวเองทำไม่ได้ เมื่อรัฐสภาตัวเองทำไม่ได้ไปมอบสสรยิ่งก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นศาลบอกว่านะครับศาลวินิจฉัยว่าการแก้รัฐธรรมนูญโดยทำใหม่ทั้งฉบับ เป็นการล้มเลิกรัฐธรรมนูญเดิม50เนี่ยนะครับเป็นอันใช้ไม่ได้ นะครับ ศาลบอกทางออกว่าจะทำได้มีสองทาง 1ไปสอบถามประชาชนตามกฎหมายพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามติ หรือ ให้รัฐสภาเป็นคนทำนะครับตามรายมาตราเป็นประเด็นประเด็นไป
ครับส่วนประเด็นที่ศาลท่านวินิจฉัยว่าการกระทำของรัฐบาลนี้ไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองตรงนี้ในฝ่ายผู้ร้องมองยังไงฮะ
ข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงแล้วจริงผมไม่อยากไปตอแยกับท่านคณะตุลาการนะครับ แต่ว่าคุณยงยุทธวิชัยดิษฐรับเองว่าเขาพรรคเพื่อไทยเดินคู่กับนปช.มีพฤติกรรมที่ล้มล้างกระบวนการการปกครองในระบอบประชาธิปไตยชัดเจนนะครับ แต่เมื่อศาลวินิจฉัยว่ากรณีถ้าชัดกว่านี้ให้มาร้องใหม่ได้คือศาลบอกว่าถ้าชัดกว่านี้มาร้องใหม่ได้ผู้ทราบเหตุมีสิทธิ์มาร้องผมก็เคารพในความในดุลพินิจของศาลในตอนนั้นครับ
อย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์มีแนวทางในการตรวจสอบกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลต่อไปยังไงครับ
หนึ่งนะครับถ้าเป็นการล้มล้าง สถาบันพระมหากษัตริย์ สองถ้าให้ได้มาซึ่งอำนาจนอกวิธีรัฐธรรมนูญ50ผมมาที่ศาลอีกครับ ครับ
ขอโทษครับ
นั่นคือเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญ50นะครับ รัฐธรรมนูญ50ศาลยก คำว่าอำนาจสถาปนา ซึ่งถ้าท่านเพื่อนสื่อมวลชนจำได้ผมยกคำถามนี้ถามคุณอัจฉพรจารุจินดาเลขากฤษฎีกาว่า เจตนารมณ์รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญใช่ไหม อัจฉพรรับว่าใช่ถามต่อว่าดูเจตนารมณ์แล้วผู้สถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยมีสองกลุ่มคือหนึ่งพี่น้องประชาชนปวงชนชาวไทย สอง พระมหากษัตริย์ ผมถามมาแค่นี้เพราะอะไรครับเพราะผมรู้ว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นเพียงผู้ได้มาผู้รับอำนาจนี้มาเมื่อเป็นลูกของรัฐธรรมนูญย่อมไม่สามารถไปก่อเกิดรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ได้
อันนี้ถือเป็นบรรทัดฐานที่พรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งจะใช้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป
เป็นเจตนารมณ์ที่ปรากฏชัดอยู่ใน
ครับจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่เราฟังคุณวิรัต กัลยาศิรินะครับในฐานะผู้ร้องตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ
เรามีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มนปช.กลุ่มการเมืองที่เขาจะกำหนดทิศทางของเขายังไงนะครับลองติดตามจากคุณทัศนัยครับ
ค่ะ ค่ะคือก่อนหน้านี้บอกแล้วว่ายังไงวันนี้จะไม่มีการเคลื่อนมาที่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวไปดูการแถลงของทางนปช.กันต่อเลยนะคะเชิญคุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวของเราเลยค่ะ
ครับ ครับ
กับทันทีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีการอ่านคำวินิจฉัยเสร็จสิ้นนะครับกลุ่มเสื้อแดงรวมถึงแกนนำทั้งหมดต้องโห่มร้องด้วยความดีใจเพราะว่าผลที่ออกมานั้นเป็นไปตามที่กลุ่มมีการแถลงยืนยันออกมาเป็นจุดยืนก่อนหน้านี้ครับเราไปดูบรรยากาศตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันเลยครับ ครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับภายหลังที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีการอ่านคำวินิจฉัยเสร็จสิ้นนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทุกคนโห่มร้องด้วยความดีใจเพราะว่าผลที่ออกมานั้นเป็นไปตามที่มีการแถลงจุดยืนไว้ก่อนหน้านี้ครับแกนนำทั้งหมดก็ลุกขึ้นยืนตบมือแล้วออกมาส่งเสียงร้องพร้อมๆกับกลุ่มแกนนำแล้วก็กลุ่มคนแสดงที่รอให้กำลังใจอยู่ด้านนอกนะครับเนื่องจากว่ามีการนำจอโปรเจคเตอร์ออกมาถ่ายทอดสดการแถลงวินิจฉัยของศาลนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับขณะที่ศาลกำลังอ่านคำวินิจฉัยอยู่นั้นนะครับกลุ่มแกนนำทั้งหมดก็เคร่งเครียดเพื่อเฝ้ารอติดตามคำวินิจฉัยว่าจะออกมาเป็นอย่างไรทุกคนไปอยู่ในรวมกันในห้องซึ่งไม่ให้ใครเข้าไปนะครับแล้วก็ไปสังเกตการว่าผลจะเป็นอย่างไรสุดท้ายเมื่อผลออกมาทุกคนก็ออกมาตบมือยกมือแล้วก็โห่ร้องด้วยความดีใจเพราะถือว่าเป็นไปด้วยความน่าพอใจครับตอนนี้กลุ่มคนเสื้อแดงทั้งหมดก็ยังคงอยู่ที่นี่ครับอยู่ภายในบริเวณชั้น 5 ของ Imperial World ลาดพร้าวแห่งนี้นะครับซึ่งมีศูนย์ประสานงานของนปช.ตั้งอยู่ครับยังไม่มีใครออกไปไหนเรากำลังรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของกลุ่มคนเสื้อแดงในขณะนี้นะครับซึ่งแกนนำที่มีตอนนี้คือมีนายจตุพรพรหมพันธ์นะครับคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นายแพทย์เหวงโชติลาการคุณธิดาถาวรเศรษฐ์และคุณวรวุฒิวิชัยดิษฐ์นะครับตอนนี้เรากำลังรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอยู่ครับ
ที่สองผมก็พูด
และนี่คือเป็นบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะครับที่บริเวณชั้น 5 ของ Imperial World ลาดพร้าวนะครับซึ่งเมื่อทันทีที่มีการแถลงข่าวของแกนนำเราจะกลับมาติดตามที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณคุณทัศนัยนะคะก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างรอแกนนำซึ่งตอนนี้ที่มาแล้วก็มีคุณจตุพรพรหมพันธ์แล้วก็
ครับ ครับ ครับ
คุณธิดาถาวรเศรษฐ์ด้วยค่ะอีกจุดหนึ่งเราไปดูทางฝั่งของพันธมิตรกันบ้างนะคะที่บ้านพระอาทิตย์ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณพานุรัตน์พรหมพจสุดพร้อมจะรายงานมาแล้วค่ะ
ครับ เชิญครับ
สำหรับบรรยากาศล่าสุดนะคะที่บ้านพระอาทิตย์ณตอนนี้ค่ะก็ยังไม่ได้มีการรวมกลุ่มกันของกลุ่มมวลชนคนเสื้อเหลืองแต่อย่างใดนะคะซึ่งแกนนำพันธมิตรเองก็ยืนยันมาโดยตลอดนะคะว่าจะน้อมรับและเคารพคำตัดสินวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะในระหว่างที่มีการดำเนินการ อ่านคำวินิจฉัยคดีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ของศาลรัฐธรรมนูญแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะก็ได้เดินทางออกไปจากบ้านพระอาทิตย์นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เองค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเจ็ดสีนะคะว่าจะเคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่ให้มีการแก้ไขมาตรา 291 ที่จะนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะคะและสำหรับท่าทีของแกนนำกลุ่มพันธมิตรเองค่ะก็ได้แสดงจุดยืนนะคะในการเคารพคำวินิจฉัยจนถึงขณะนี้เองก็ไม่มีการนำมวลชนคนเสื้อเหลืองออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะคะพร้อมกันนี้ค่ะก็บอกว่าจะเดินหน้าคดีที่กลุ่มพันธมิตรนั้นฟ้องร้องให้มีการดำเนินการกับสส
พันธมิตรจะจับตาดูอยู่พันธมิตรยังยืนอยู่สองตัวเหมือนเดิมครับ พันธมิตรยังยืนอยู่ว่าตราบใดถ้าไม่มีการ
สวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรวม 416 คนด้วยค่ะ
แก้มาตรา 112 และตราบใดถ้าไม่มีการยกเลิกความผิด จากพรบปรองดองเราจะอยู่เฉยๆ เพราะเราถือว่านี่เป็นเรื่องซึ่งผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทั้งหลายทั้งศาลทั้งทหารทั้งข้าราชการ จะต้องไปจัดการกันเอง
ครับ
จะต้องไปจัดการกันเอง
แต่ครั้งนี้คง
ไม่ว่าผลเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็น้อมรับในกระบวนการที่เกิดขึ้น และเราก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย เราต้องยุติ การต่อสู้ด้วยหนทางอื่น ถ้าเรายื่นสู้กันอย่างเต็มที่แล้วในกระบวนการยุติธรรม ก็คือกระบวนการทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
และต่อจากนี้ไปนะคะสำหรับท่าทีของกลุ่มพันธมิตรเองต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงท่าทีหรือไม่อย่างไรเรายังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่บ้านพระอาทิตย์หากมีความเคลื่อนไหวใดๆจะรายงานกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับทีนี้เราก็มาสรุปประเด็นกันอีกครั้งนะครับว่าทั้ง 4 ประเด็น สุดท้ายแล้วเนี่ยในรายละเอียดที่ศาลท่านได้อ่านคำวินิจฉัยทั้ง 4 ประเด็นนะครับอาจารย์ปริญญาเริ่มจากประเด็นแรกก่อนเพื่อความชัดเจนครับ
ค่ะ
ครับประเด็นแรกคือศาลท่านเห็นว่าท่านมีอำนาจในการรับ
ครับ
ค่ะ
นะครับคำร้องให้ประชาชนมาฟ้องในที่ท่านโดยตรงโดยที่
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นให้อัยการสูงสุดเป็นคนมา
ครับ
ยื่น
ค่ะค่ะประเด็นที่สองค่ะอาจารย์
นะครับ อันที่สองคือว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เพื่อให้มีส
ครับ
ค่ะ
สร นะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญมาร่างมูลใหม่ทั้งฉบับ
ครับ
ค่ะ
ทำได้หรือไม่นะครับท่านก็สรุปว่าที่ทำอยู่เนี่ย นะครับทำไม่ได้ก็เพราะว่าฉบับ 250 นั้นมีการทำประชามติ
ครับ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าจะทำก็ต้องไปทำประชามติถามประชาชนก่อน
ครับ
ค่ะ
หรือมิฉะนั้นก็ต้องไปแก้เรียงมาตรา
ครับ
ค่ะ
ไว้ง่ายคือท่านชี้ว่าที่ทำอยู่เนี่ยทำไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นปัญหาคือว่าท่านไม่ได้สั่งให้ยุติการกระทำ
นั่นหมายความ
ค่ะ
ท่านเพียงแต่บอกว่าทำไม่ได้
ว่าการครับการลงมติวาระ3ก็ยังทำได้ หรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิเราต้องพูดกันต่อในข้อนี้
ตรงนี้ค่ะจะเป็นช่องว่างที่ต้องถามกันต่อ
ทีนี้ต้องมาพูดกันในประเด็นที่3ต่อนะครับประเด็น
ครับ
ค่ะ
ว่าที่ทำอยู่เนี่ยนะครับคือรัฐสภาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ให้มีสสรมาร่างใหม่ฉบับเนี่ยเป็นการล้มล้าง
ครับ
ระบอบการปกครองหรือไม่
ค่ะ
ครับ
นะครับท่านก็บอกว่าไม่ล้มล้าง
ครับ
ค่ะ
ไม่ขัดมาตรา 68
นะครับเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ที่เขาแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทับ 11เนี่ยก็เขียนอยู่แล้วว่าสสรจะร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยจึงไม่เป็นการล้มล้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ได้ผิดตามมาตรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
68 นะครับดังนั้นก็ไม่มีเหตุพูดเรื่องยุบพรรคต่อไปเพราะไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ล้มล้าง
ไม่มีความผิดเกิด
ครับ
นะครับทีนี้แต่ท่านพูดเปิดเอาไว้อันนึงนะครับอันนี้ประเด็นสำคัญนะครับเมื่อกี้
ขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฟังดูเหมือนผ่านๆไปแต่สำคัญ
ค่ะ
ที่สุดอันหนึ่งเลยนะครับท่านบอกว่า ถ้าหากบุคคลใด นะครับพบเห็นการกระทำ
ค่ะ
ครับ
นะครับที่เป็นการล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ยค่อยมาร้องใหม่
ครับ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าท่านก็เปิดเอาไว้แล้ว
เหมือนกับว่าถ้าหากว่ามีการร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนี่ยประชาชนหรือพรรคการเมืองไปพบเห็นว่ามี
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลหรือเนื้อหาใดไปเข้าข่ายการล้มล้างเนี่ยค่อยมาร้องใหม่
อาจจะ อันนี้มันจะกลับไปที่ข้อ2นะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือสมมุติว่า รัฐสภานะครับเลือกที่จะหยุด
ค่ะคือต้องผ่าน
ครับ
นะครับ
ถ้าหากว่าสภาเห็นว่าไม่เหมาะนี่ยับยั้งไว้ก่อนได้
ทีนี้ ประเด็นคือว่าเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 68 เนี่ยนะครับ เขียนไว้ที่วรรค 3นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าศาลเห็นว่านะครับมีการกระทำที่เป็นการล้มล้างระบอบการปกครองศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งให้ยุติการกระท
ครับ ครับ
ค่ะ
ำทีนี้เมื่อกี้ลองฟังดูเราช่วยกันฟังนะไม่ได้ยินใช่ไหมครับว่าศาล
ครับ
อืม
สั่งให้ยุติการกระทำ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเพราะว่าถ้าจะสั่งให้ยุติการกระทำเนี่ยต้องตัดสินก่อนว่าล้มล้างระบอบการปกครอง
ค่ะ
ถึงจะสั่งให้ยุติทีนี้ท่านบอกว่าไม่ล้มล้างระบอบการปกครอง
ครับ ครับ
ก็เลยไม่มีอำนาจในการสั่งให้ยุติ
ค่ะ
ครับ
เพราะจะสั่งให้ยุติได้ต่อเมื่อตัดสินแล้วว่าล้มล้างระบอบการปกครอง
ค่ะค่ะ
ครับ
เราจึงพบว่าในข้อที่2เนี่ยท่านจึงไม่ได้บอกให้ยุติ การ
ครับ
ค่ะ
แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ครับ
ค่ะ
มาตรา 291 นะครับท่านเพียงแต่บอกว่าทำไม่ได้ ทีนี้แหละมันจะกลับไปที่รัฐสภาแล้วครับรัฐสภาจะว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับผมคิดว่าดีสุดเลยเนี่ยนะครับเพื่อให้เดินหน้าต่อได้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมว่าที่ท่านเปิดช่องไว้ว่าถ้าอยากร่างใหม่ทั้งฉบับให้ถามประชาชนก่อน
ค่ะ
ทำ
ค่ะ
ด้วยการทำประชามติผมว่านี่น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วครับสำหรับทุกฝ่าย
ประชามติ
ค่ะเพราะนั้นก็เดี๋ยว
ให้ประชาชนตัดสินว่าประชาชนต้องการร่างใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
ถอนร่างกลับ
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ต้องยุติ
มาเพื่อพิจารณาครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะนั้นเดี๋ยว
นะครับแล้วมาเริ่มต้นใหม่
เราพักหายใจหายคอกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะคะเราชมรายการทางสถานีกันก่อนแล้ว
ครับ ครับ
16:30 น.น่าจะมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้นจากทุกฝ่ายจะกลับมาวิเคราะห์กันต่อค่ะ
ครับ